ค่ะนี่เป็นเมล็ดถั่วนั่งนะคะ ถั่วนั่งนะคะเพื่อนๆนะถั่วนั่งหรือถั่วไร้ค้าง นะคะ ถั่วพุ่ม ถั่วฝักยาวทรงพุ่มนะคะ ไม่ต้องมีค้างนะคะเป็นถั่วนั่งเดี๋ยวดูเมล็ดนะคะเมล็ดเล็กๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะปลูกกันนะคะเพื่อนๆหลุมหนึ่งก็ประมาณ 4-5 เมตรนะคะเดี๋ยวเราจะปลูก ถั่วกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวเป็นพุ่มนะคะหรือบ้านพี่กันตรีเรียกว่าถั่วนั่งนะคะเป็นถั่วเตี้ยๆนะคะเป็นพุ่ม ไม่ต้องใช้ค้างนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราขุดหลุมไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ดินดีมากเลยนะคะดินดีมากเลยมันจะมีใบไผ่ นะเราขุดหลุมไปแล้ว นะเดี๋ยวเราจะปลูกกันนะคะ หลุมก็ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ถ้ามีขี้วัวมีแกบดำหรือมี ใบไม้ใบหญ้าอะไรก็ผสมลงไปก็ได้ นะคะ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกถั่วนั่งกันนะคะ แต่ดินตรงนี้ดำมากเลยนะเพื่อนๆเป็นดินดีนะคะ ตอนนี้เราก็ผสมดินนะคะทำหลุมให้เรียบร้อยนะ ดูซิเมล็ดถั่วนั่ง หนึ่งหลุมก็ประมาณ 4-5 เมตรนะคะ หยอดลงไปเลยนะ หยอดลงไปประมาณ7 วันนะคะเพื่อนๆ7 วันก็ขึ้นละ เมล็ดถั่วนั่ง7 วันก็ขึ้น เดี๋ยวมาดู หลุมนี้ใส่ไปแล้วเดี๋ยวมาดูหลุมนี้ กลบลงไปเลยนะคะ ใช้ดินกลบลงไปไม่ยากเลยนะ
นี่ไปสั่งเน็ตไหมว่ามันจะออกบ่ออก
อ้าวนะคะ ดูนะ เราปลูกนะคะ เป็นเมล็ดที่เราสั่งทางเน็ตนะคะ เราก็จะมาดูว่ามันออกหรือไม่ออกนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นเมล็ดถั่วนั่ง ถั่วพุ่มนะคะ ถั่วไร้ค้างไม่ต้องมีค้างนะคะ ไม่ยุ่งยาก เป็นพุ่มเล็กๆนะคะ ใส่ประมาณ 4-5 เมตร โตไวด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรารดน้ำแล้ว ปลูกเสร็จเราก็ต้องรดน้ำนะคะ 3 วันผลิ 3 วันผลิรับรองได้นะคะ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูนะ 3 วันผลิเลย ปลูกถั่วนั่ง ต้องรดน้ำนะคะ เราต้องรดน้ำ ปลูกถั่วนั่งนะคะ รดน้ำ 3 วันผลินะเพื่อนๆรับรองได้เลย รับรองได้เลยนะคะ รดน้ำแล้ว ต้องรดน้ำนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องทำที่กันนะคะ กันหมาเนาะ กันหมา กันสุนัขเข้ามาคุ้ยนะคะ แล้วเพื่อนเพื่อนๆนะ ใช้ไม้นะตอกไว้ กันไว้ กันไว้นะคะ กันไว้ไม่ให้หมาให้สุนัขอะไรมาคุ้ยเขี่ยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าสุนัขบ้านนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยเนาะ จะทำอย่างนี้ไว้นะคะ กันไว้ ทำกันไว้ ตอนนี้นะคะเราก็ทำกันนะ เอาไม้ปักไว้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวทั้ง หมานะมันก็ชอบเล่นชอบคุ้ยนะคะ เพื่อนๆเราก็ต้องทำแบบนี้ไว้ ทำแบบนี้ไว้ทุกหลุมเลย ทุกหลุมเลยนะคะ ทำให้หมดทุกต้นทุกหลุม ตอนนี้นะคะหลังจาก7 วันนะคะ เราก็มาดูกันว่าถั่วนั่งของเราเป็นไงบ้างออกดีมากเลยนะคะ จากการปลูกประมาณ 4-5 เมตร ก็ออกนะคะ อันนี้เราทำไม้ไว้ไม่ให้ไก่เขี่ยนะคะ ไม่ให้หมามันคุ้ยเนาะเพราะว่าหมาบ้านพี่กันตรีมันจะ โซนมากนะคะปลูกอะไรก็คุ้ยหมด นะคะ ต้องทำไม้ไว้แบบนี้เลยล้อมไว้นะคะ7 วันนะคะ เพื่อนๆ7 วันเป็นแบบนี้นะ ไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยการปลูกถั่วนั่ง ถั่วไร้ค้าง นี่เห็นไหมคะที่ผลีก็มีนะที่ผลีก็มี ที่ผลีก็มีนะคะแล้วก็ที่ออกก็ออก ประสิทธิภาพนี่ดีมากๆเลยนะคะ ใส่ไปกี่เม็ดก็ออกหมดเลย ใส่ไป5 เม็ดก็ออก5 เม็ดนะคะ ทุกเม็ดเลยทุกหลุมเลย